สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้าตอนที่ 46 ถึงตอนที่ 50 แล้วนะคะ เพราะเรื่องมันยาวยาวยาวยี่หนอก็เลยย่อๆมาเล่าให้ฟัง แต่รับรองไม่ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญไปเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเนอะ ความเดิมจากตอนที่แล้วเจ้าหลินหลงได้รับบัตรเชิญเข้าร่วมงานชุมนุมอัจฉริยะ เขามีสิทธิ์เชิญคนอื่นไปได้ 5 คน แต่1ใน 5 นั้นไม่มีชื่อของเจ้าเฟิง ซึ่งเมื่อเจ้าอยู่เฟยรู้อย่างนั้นจึงรีบไปที่ตระกูลชิว เจ้าภาพที่จัดงานนี้เพื่ออธิบายและขอบัตรเชิญมาได้เพิ่มอีก1ใบ ส่งไปให้เจ้าเฟิง แต่พ่อพระเอกเจ้ากรรมดันไม่รู้อะไรเลย ว่างานชุมนุมอัจฉริยะคืออะไร แล้วใครเป็นคนเชิญเขา นั่นทำให้เจ้าอยู่เฟยน้อยใจจนต้องปัดตูดเดินหนีไป ทางฝ่ายเจ้าเฟิงเมื่อเปิดดูบัตรเชิญ ก็รู้ว่างานกำลังจะเริ่มในคืนนี้ และตอนนี้ก็เย็นแล้ว เขาจึงรีบวิ่งตามเจ้าอยู่เฟยไป ตอนตามไปทันเจ้าอยู่เฟยก็ดูยังโกรธเคืองอยู่ นางไม่ตอบคำถามใดๆของเขาทั้งสิ้น เจ้าเฟิงเดินตามไปจนรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายใจเย็นลงแล้ว จึงเอ่ยถามเกี่ยวกับงานชุมนุมอัจฉริยะอีกครั้ง นางจึงอธิบายว่ามันเป็นงานที่เหล่าเด็กหนุ่มสาวทุกคนที่มีพรสวรรค์มาประลองกัน และเลือก4ยอดอัจฉริยะ ในที่สุดทั้งสองก็ไปถึงประตูหลักของพรรคเจ้า ซึ่งมีเจ้าหลินหลง เจ้าชิ เจ้าฮันรออยู่แล้ว นอกจากศิษย์สายใน 5 อันดับแรกแล้ว ยังมีเจ้าสิ้นและเจ้าหลิงอยู่ที่นั่นด้วย เจ้าหลินหลงมุ่นคิ้วเมื่อเห็นร่างของเจ้าเฟิง เหตุใดเจ้ามาอยู่ที่นี่ ทำไมหรือ พี่หลินหลงจะไม่ต้อนรับข้าหรือ เจ้าเฟิงรู้สึกงุนงงเล็กๆ ว่าทำไมเขาจึงจะมาไม่ได้ ในเมื่อเขาเป็นอันดับที่3 แต่ในที่สุดทุกคนก็ออกเดินทาง ไม่ช้าก็ไปถึงที่หมาย ศิษย์ตระกูลชิวยืนเรียงกัน 6-7 คน พวกเขาเป็นเหล่าผู้มีพรสวรรค์จากตระกูลชิว ทุกคนเป็นผู้ฝึกตนขั้น 5 หรือว่าสูงกว่า มีอายุตั้งแต่ 20-30 ปี พวกเขาขอดูบัตรเชิญ เจ้าหลินหลงแสดงบัตรเชิญ นำศิษย์พรรคเจ้าผ่านจุดตรวจทุกคน จนเหลือเพียงเจ้าเฟิงและเจ้าอยู่เฟย ตอนนั้นเองที่เจ้าหลินหลงแอบยิ้มขณะที่มองไปยังเจ้าเฟิง แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าเฟิงนำบัตรเชิญออกมา ก็ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของเจ้าหลินหลงแข็งค้างไป ฝ่ายเจ้าเฟิงนั้นรู้สึกสงสัย เมื่อเขารู้สึกว่าได้รับบัตรเชิญที่แตกต่างจากคนอื่น เขาหันไปส่งสายตาเป็นคำถามไปยังเจ้าอยู่เฟย นางยิ้มออกมาก่อนที่จะบอกว่าถ้าอยากรู้เขาจะต้องเอาที่หนึ่งในงานมาให้ได้ซะก่อน เมื่อเข้าไปในงานพวกเขาก็ถูกพาไปยังกระโจมที่พัก ซึ่งบริเวณใกล้ๆกระโจมของตระกูลเจ้านั้นมีกระโจมของตระกูลซินและกระโจมของตระกูลชิวตั้งอยู่ เจ้าเฟิงมองไปยังกระโจมด้านซ้าย พบว่ามีซินทงและซินเฟยอยู่ที่นั่น ซินเฟยได้เข้าสู่ขั้นสุดยอดของขั้น4ในขณะที่ซินทงเพิ่งจะทะลวงเข้าสู่ขั้น5ที่กระโจมนั้นมีอัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูลซิน นามว่าซินหวูเฮิง เขาเป็นหัวหน้าของสี่ยอดอัจฉริยะในงานชุมนุมปีที่แล้ว เขาเป็นเด็กหนุ่มในชุดสีครามอายุประมาณ 16-17 ปี มีหน้าตาไม่โดดเด่น ดูเหมือนจะมีพลังฝึกตนอยู่ที่ขั้นสุดยอดของขั้น5เมื่อเผชิญหน้ากับซินหวูเฮิง เจ้าเฟิงสูดลมหายใจลึกอย่างไม่อาจหักห้าม คนผู้นี้นับว่าไม่ธรรมดา เวลาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหลินหลง เจ้าเฟิงไม่ได้รู้สึกถึงแรงกดดันใดๆเลยสักนิด แต่เมื่อเผชิญหน้ากับคนผู้นี้ เขาสามารถรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่แผ่ออกมา ในวินาทีนั้นเองดวงตาของซินหวูเฮิงที่กำลังหลับอยู่ก็เปิดออก ทำให้ใบหน้าที่ดูแสนจะธรรมดากลายเป็นหล่อเหลาในเสี้ยววินาที ซินหวูเฮิงไม่ได้ลืมตาเพื่อมองไปยังผู้ที่ถูกเรียกว่าศิษย์อันดับหนึ่งแห่งพรรคเจ้า แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปยังเจ้าเฟิง จากนั้นจึงปิดเปลือกตาลงอีกครั้ง หลายคนมองตรงไปยังเจ้าเฟิงผู้ที่สามารถทำให้ซินหวูเฮิงสนใจได้ ในขณะที่เจ้าหลินหลงรู้สึกราวกับถูกทรยศ เมื่อเห็นว่าซินหวูเฮิงให้ความสำคัญกับเจ้าเฟิง แต่กลับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย ในค่ำคืนนั้นเกิดความโกลาหลเล็กๆขึ้น เมื่อสตรีที่งดงามที่สุดแห่งเมืองประกายอรุณ ผู้เป็นเจ้าภาพเข้ามาในงาน หญิงสาวแต่งกายด้วยชุดสีฟ้า เส้นผมสยายไปในอากาศ ใบหน้างามสง่าของนางราวกับสรรสร้างขึ้นจากหยก ชิวเมิ่งหยูอายุประมาณ 17-18 ปี ท่วงท่าของนางนั้นเต็มไปด้วยความงดงาม ทุกรอยยิ้มเต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูด ไม่เหมือนเจ้าหยูเฟยและเจ้าสิ้น ที่มีความเหนียมอาย ชิวเมิ่งหยูเป็นหนึ่งในสี่ยอดอัจฉริยะด้วย ในที่นี้มีเพียง เจ้าหยูเฟยที่อาจจะเทียบนางได้ เจ้าหยูเฟยอายุน้อยกว่า ความบริสุทธิ์ของนางนั้นดูเป็นธรรมชาติยิ่ง จึงไม่ดึงดูดเท่าชิวเมิ่งหยู การมาเข้าร่วมงานนี้ทำให้เจ้าเฟิงได้รู้ว่า2 ใน 4ของ4ยอดอัจฉริยะเป็นคนตระกูลชิว นั่นทำให้เขาชะงักไปเล็กๆ ในเมืองประกายอรุณนั้นตระกูลชิวมีอำนาจแข็งแกร่งมาก และยังเป็นศัตรูกับตระกูลเจ้าอีกด้วย ในตอนนั้นเองที่สี่ยอดอัจฉริยะแห่งเมืองประกายอรุณก็ยืนขึ้น เจ้าหลินหลง ซินหวูเฮิง ชิวเมิ่งหยู และชิวฉางอี้ ปีที่แล้วสี่ยอดอัจฉริยะถูกกำหนดโดยมีซินหวูเฮิงได้รับอันดับหนึ่งไปอย่างง่ายดาย อันดับสองคือชิวเมิ่งหยู อันดับสามคือเจ้าหลินหลง และอันดับสี่ชิวชางอี้ เมื่อจัดอันดับตระกูล อันดับแรกถือเป็นตระกูลซิน อันดับสองเป็นของตระกูลชิว ตระกูลเจ้าจึงนับว่าเป็นอันดับสุดท้าย แต่ปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เพียงแค่เจ้าหลินหลงที่ได้เข้าสู่ขั้น6 เจ้าเฟิงและเจ้าหยูเฟยต่างก็เข้าสู่ขั้น5ตั้งแต่อายุยังน้อย ความเหนือชั้นของตระกูลเจ้าทำให้อีกสองตระกูลรู้สึกได้ถึงแรงกดดันเมื่อทุกคนมาถึง กิจกรรมหลักของงานชุมนุมครั้งนี้ก็คือการประลองและพูดคุยชี้แนะ ตามกฎไม่ว่าใครก็สามารถท้าประลองผู้อื่นได้ หลังจากประลองกันเสร็จพวกเขาจึงจะชี้แนะจุดอ่อนให้แก่กัน ในงานชุมนุมนี้ยังมีอีกกฎหนึ่งว่า การประลองในช่วงแรกเป็นของผู้ที่มี ขั้นการฝึกตนอยู่ที่ขั้นที่ 4 ผู้ที่มีขั้นที่ 5 หรือสูงกว่านั้น ไม่อาจที่จะเข้าร่วมได้ การประลองเริ่มต้นขึ้นจนเวลาผ่านไป เจ้าฮันได้ปะทะกับซินโทง เมื่อคราวที่แล้วซินโทงมีพลังฝึกตัวน้อยกว่า เขาจึงพ่ายแพ้ คราวนี้ทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรง ผ่านไป10กระบวนท่าโดยไม่มีทีท่าว่าจะเห็นผลลัพธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไป เจ้าฮันก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย ทุกครั้งที่เขาปะทะกัน แขนของเขาก็จะชาหนึบ และเพราะพลังป้องกันของซินโทงนั้นแข็งแกร่งมาก ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะบาดเจ็บ ในที่สุดหลังจากผ่านไป100กว่ากระบวนท่า เจ้าฮันก็เริ่มที่จะอ่อนแอลง ในขณะที่ซินโทงนั้นโจมตีอย่างรุนแรงขึ้น ในตอนนั้นเองชิวเมิ่งหยูก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะสั่งให้ทั้งสองหยุด จากนั้นนางจึงได้บอกจุดอ่อนและจุดแข็งของทั้งสองออกมา เจ้าฮัน แม้ว่าพลังภายในของเจ้าจะแข็งแกร่งยิ่งนัก แต่ในฐานของมันไม่หนาแน่นเท่าใดนัก ข้าขอแนะนำให้เจ้าไปฝึกวิชาเสริมกายา ส่วนซินโทง แม้ว่าพลังป้องกันจะเป็นจุดแข็งของเจ้า และพลังโจมตีของเจ้าก็ไม่ได้แย่ แต่เจ้าพึ่งพาพลังของร่างกายมากเกินไป วิชาของเจ้านั้นไม่อาจนับได้กับอันใดเลย คนอื่นนอกจากชิวเมิ่งหยูล้วนตัดสินว่าซินทงชนะการประลอง ซินทงจึงมองไปยังตระกูลเจ้า ขณะที่ปากก็เอ่ยท้าทายให้พวกเขาออกมาประลองกับตน ผู้สืบทอดตระกูลเจ้ารุ่นนี้เต็มไปด้วยผู้มีพรสวรรค์ ดังนั้นตระกูลอื่นๆจึงได้ร่วมมือการท้าประลองเหล่าอัจฉริยะจากตระกูลเจ้า สายตาของซินทงก็มาหยุดอยู่ที่เจ้าเฟิง เขาจึงลุกขึ้นยืนก่อนเอ่ยขึ้น เจ้าเพิ่งจะประลองไป แม้ข้าจะชนะ มันก็นับว่าไม่ยุติธรรม
ไอ้หนู อย่าได้จองหองนัก
เจ้าเฟิงไม่ได้โด่งดังในเมืองประกายอรุณนัก ดังนั้นจึงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่รู้จักเขา และคิดเพียงว่าเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์จากในบรรดาผู้สืบทอด มีเพียงซินเฟยแห่งตระกูลซินที่มีสีหน้าเคร่งเครียด ชิวเมิ่งหยูจึงเอ่ยแนะนำ เหตุใดไม่ให้ซินทงพักเสียหน่อย ในขณะที่เจ้าเฟิงประลองกับผู้อื่นเล่า นางเหลือบมองไปยังเจ้าเฟิงอย่างสนใจ จากนั้นจึงมองไปยังเจ้าอยู่เฟยที่อยู่ไม่ไกล ฝ่ายเจ้าอยู่เฟยนั้นรู้สึกกระดากอายเล็กๆ ขณะที่แลบลิ้นของนางออกมา เจ้าเฟิงรู้สึกแปลกประหลาดเล็กๆ ราวกับว่าชิวเมิ่งหยูนั้นรู้จักเขา ในที่สุดซินเฟยจึงออกมาเป็นคู่ประลองให้เจ้าเฟิง แม้จะรู้ว่าตนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย แต่เขาก็ต่อสู้อย่างเต็มความสามารถ หมัดและดาบยาวของเขาปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่า และร่างของซินเฟยก็ถูกกระแทกถอยทุกๆการปะทะ นั่นเพราะเจ้าเฟิงจำกัดพลังของเขาไว้ที่ขั้นสุดยอดของขั้นสี่ 10กระบวนท่าต่อมา ดาบในมือของซินเฟยก็ถูกกระแทกหลุดมือด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียวที่ดูธรรมดายิ่งนักของเจ้าเฟิง แต่พลังรุนแรงมาก ดาบของซินเฟยลอยออกไปกว่า10 เมตร และร่วงลงบนพื้น หลังจากเก็บดาบซินเฟยก็เอ่ยขึ้น
เจ้าเป็นคนเดียวที่ข้านับถือนอกเหนือจากซินหวูเฮิง
นั่นฟังดูจริงใจอย่างมาก เจ้าเฟิงเอ่ยชื่นชมอีกฝ่าย วันหนึ่ง เจ้าย่อมต้องกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งแน่ ซินทงยืนขึ้นช้าๆ หลังจากที่พักผ่อนไปได้ชั่วครู่ พลังส่วนใหญ่ของเขาก็กลับมาแล้ว เพราะเขาไม่ได้บาดเจ็บจากการประลองกับเจ้าฮันเลยแม้แต่น้อย
เจ้าเฟิง ดูเหมือนว่าเจ้าจะพัฒนาขึ้นมาก
คราวนี้ข้าจะเอาคืนที่ข้าแพ้เจ้าเมื่อคราวก่อน
อย่าถ่อมตัวนักเลย คราวนั้นเจ้ายังไม่ได้เข้าสู่ขั้นห้า แต่ข้าก็ไม่อาจตามความเร็วของเจ้าได้ แต่ข้าหวังว่าเจ้าคงไม่เพียงหลบ และจะสู้อย่างลูกผู้ชายในครั้งนี้
เช่นนั้นก็เริ่มเถอะ เปรี้ยง หมัดของทั้งสองที่ราวกับสร้างจากโลหะปะทะกันและสร้างแรงระเบิดอย่างรุนแรง ตูม ร่างทั้งสองยืนนิ่งราวกับรูปปั้นหินใจกลางลานประลอง ทั่วลานประลองนั้นเงียบงัน หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ร่างของหนึ่งในนั้นก็สั่นสะท้านก่อนที่จะพ่นเลือดออกมา ผลลัพธ์นั้นถูกตัดสินด้วยกระบวนท่าเดียว คนที่บาดเจ็บก็คือซินโทง ผู้ที่โด่งดังในเรื่องของพละกำลัง เขาเป็นอันดับหนึ่งในด้านนี้ ต่ำกว่าเพียง4ยอดอัจฉริยะ ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะพ่ายแพ้ในเรื่องของพละกำลัง หลังจากเอาชนะซินทงได้ด้วยสิ่งที่อีกฝ่ายมั่นใจที่สุด ชื่อเสียงของเจ้าเฟิงก็แพร่กระจายไปทั่ว หลังจากการประลองจบลง เจ้าเฟิงก็กลับไปยังกระโจมของพรรค เจ้าหันมองเจ้าเฟิงอย่างตกตะลึง เขาไม่อาจเอาชนะซินทงได้ใน100กระบวนท่า แต่อีกฝ่ายกลับแพ้เจ้าเฟิงในกระบวนท่าเดียว อัจฉริยะคนแล้วคนเล่าออกไปแสดงความสามารถของตน เวลาครึ่งก้านธูปผ่านพ้นไป ในที่สุดก็ถึงตาของเด็กหนุ่มท่าทางเกียจคร้านอย่างเจ้าชิ ในเสี้ยววินาทีเขาก็ได้เอาชนะอัจฉริยะผู้ฝึกตนขั้น5จากตระกูลชิวและตระกูลซิน ต่อจากนี้เขาสามารถท้าประลองได้เพียง4ยอดอัจฉริยะเท่านั้น เขาเลือกที่จะท้าประลองกับชิวชางอี้ ชิวชางอี้แต่งตัวราวกับบัณฑิตผู้หล่อเหลา ไม่ช้าทั้งสองก็เข้าปะทะกัน จุดเด่นของชิวชางอี้ก็คือความเร็ว ร่างของเขาในชุดสีขาวกระโจนทะยานไปบนอากาศราวกับสายลม ชิวชางอี้เป็นผู้ที่รวดเร็วที่สุดในบรรดาผู้สืบทอดของตระกูลชิวรุ่นนี้ แต่เจ้าชิก็เสมอกับอีกฝ่ายในทุกแง่มุม แม้ว่าความเร็วจะด้อยกว่า ตามกฎหากการประลองจบลงที่เสมอ ผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสิน หลังจากที่ถกเถียงกันอย่างยาวนาน พวกเขาก็ตัดสินว่าชิวชางอี้เป็นผู้ชนะ เพราะเขาได้เปรียบและผู้ตัดสินเป็นคนตระกูลชิว แม้จะดูไม่ยุติธรรมไปบ้าง แต่ก็ไม่มีใครเอ่ยค้าน หลังจากที่ชนะ ชิวชางอี้ก็มองไปยังเจ้าอยู่เฟยด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เขาไม่ซ่อนความต้องการ การอยู่เคียงข้างชิวเมิ่งหยูทำให้ภูมิต้านทานสตรีที่ร้อนแรงของเขาสูงยิ่งนัก แต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกายเมื่อได้เห็นเจ้าอยู่เฟย หากพลาดจากนาง เขาต้องเสียใจไปชั่วชีวิต ชิวชางอี้ ท่านอยากจะประลองกับข้าอย่างนั้นหรือ
ไม่ คนที่ข้าต้องการประลองด้วยคือเขา
ดวงตาของชิวชางอี้จับจ้องไปยังคนที่นั่งอยู่ข้างๆเด็กสาว แม้เจ้าเฟิงจะไม่ได้หวาดกลัวอีกฝ่าย แต่กลับงุนงง
ข้าอยากรู้นัก ว่าน้องเจ้าผู้นั้นพิเศษอันใดกัน กระทั่งเจ้าอยู่เฟยต้องมาขอบัตรเชิญให้อีกอัน
ความริษยาพลุ่งพล่านในหัวใจของเจ้าหลินหลง
อะไรนะ อยู่เฟยขอบัตรเชิญอีกอันเพื่อเขา
ส่วนเจ้าเฟิงนั้นยิ้มอย่างตื้นตัน ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าเขาได้บัตรเชิญมาได้อย่างไร ขอบคุณพี่อยู่เฟย เราเป็นสหายที่ดี เพื่อนบ้านที่ยอดเยี่ยม หากเจ้าต้องการจะขอบคุณข้า เช่นนั้นก็เอาชนะเขา
แน่นอน
เจ้าเฟิงรู้สึกได้ถึงความเร่าร้อนในหัวใจ การที่เจ้าอยู่เฟยไปยังตระกูลชิวเพื่อขอบัตรเชิญอีกอันให้เขาเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่แพ้ ชิวชางอี้นั้นมีทีท่าปกติ แต่ในใจกลับมีความริษยาเล็กๆ แต่ผู้ที่อิจฉาอย่างแท้จริงนั้นคือเจ้าหลินหลง ตอนนั้นเองร่างสองร่างก็เข้าปะทะกัน ความเร็วของทั้งสองนับว่าไม่อ่อนด้อยไปกว่ากัน แต่ขณะที่เจ้าเฟิงใช้ความสามารถเพียงแค่ 70-80% เท่านั้น แผ่นหลังของชิวชางอี้เริ่มที่จะเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เขามักจะเป็นผู้ฝึกตนที่เร็วที่สุดในบรรดาผู้สืบทอดรุ่นนี้ในเมืองประกายอรุณ แต่ตอนนี้กลับมีคนที่มีความเร็วไม่น้อยกว่าเขา แต่ความแข็งแกร่งของวิชาเสริมกายาและวิชาโจมตีกลับเหนือกว่า เจ้าเฟิงใช้ดัชนีดารา มันรวดเร็วจนชิวชางอี้ไม่มีเวลาหลบ ผลของมันทำให้แขน ทั้งข้างของเขาชาหนึบ ร่างของเขาถูกกระแทกถอยไป 2-3 ก้าวก่อนที่จะหยุดลงและแพ้ในที่สุด ตอนนี้เองที่หัวใจของเจ้าหลินหลงกระตุก ดัชนีดารานั้นคล้ายคลึงกับวิชาดัชนีเมฆนภา ทั้งสองล้วนเป็นวิชาระดับสุดยอดที่ทรงพลังอย่างมาก เจ้าเทียนชางเคยบอกกับเขาไว้ว่า วิชาดัชนีเมฆนภาเป็นหนึ่งในวิชาระดับสุดยอดที่ทรงพลังที่สุดในตระกูลเจ้า ไม่มีใครสามารถเผชิญหน้ากับเขาได้ นอกเสียจากคนคนนั้นจะเรียนรู้วิชาดัชนีดารา หากได้เผชิญหน้ากันเขาจะแพ้ และที่เจ้าเทียนชางไม่สอนดัชนีดาราให้กับเขาก็เป็นเพราะว่ามันฝึกฝนได้ยากมาก และความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจจะทำลายอนาคตของคนผู้นั้นได้เลย แม้จะเป็นหัวหน้าพรรคแต่เจ้าเทียนชางก็ไม่อาจอนุญาตให้เจ้าหลินหลงเลือกวิชาระดับสุดยอดเพิ่มได้อีก เจ้าหลินหลง ยังคง เบาใจที่เขาคิดว่าดัชนีดาราของเจ้าเฟิงนั้นคงจะอยู่เพียงแค่ระดับสอง การที่เจ้าเฟิงใช้ดัชนีดาราในการเอาชนะชิวชางอี้ได้ในหนึ่งกระบวนท่าทำให้เหล่าผู้ชมในงานชุมนุมต่างลุกฮือขึ้นทันที ความวุ่นวายเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งในทันใด เพราะชิวชางอี้เป็นหนึ่งในสี่ยอดอัจฉริยะ การที่เอาชนะเขาได้นั้นหมายความว่าเจ้าเฟิงอาจจะกลายเป็นหนึ่งในสี่ยอดอัจฉริยะรุ่นต่อไป ในตอนนี้แม้แต่เจ้าชิ เจ้าฮัน และเจ้าซิ่นก็ไม่อาจที่จะซ่อนความตื่นตะลึงของตนเอาไว้ได้ หลังจากเอาชนะชิวชางอี้ เจ้าเฟิงก็กลับไปยังกระโจมของตระกูลเจ้า ดูเหมือนข้าจะไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวัง ข้าก็แค่พูดไร้สาระ แต่ข้าก็ยังอยากรู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของน้องเฟิงเหมือนกัน ขณะที่เจ้าอยู่เฟยพูดคุยหยอกล้อกับเจ้าเฟิง เด็กหนุ่มรู้สึกได้ถึงจิตสังหารที่มาจากด้านข้าง และเมื่อหันไปดูก็พบกับเจ้าหลินหลงที่นั่งนิ่งและมองตรงมายังเขาอย่างตักเตือน อีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคู่แข่งหัวใจของตน งานชุมนุมยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งชิวเมิ่งหยูขึ้นไปยังลานประลองเพื่อแสดงความสามารถนางเอาชนะเด็กหนุ่มผู้ฝึกตนขั้น 4 และ 5 จำนวนมาก แม้แต่เจ้าชิ่นกับเจ้าหลิงก็รับมือนางได้ไม่เกิน 3 กระบวนท่า ส่วนเจ้าชิและเจ้าฮันรับมือนางได้ไม่เกิน 20 กระบวนท่า ในที่สุดนางก็เอ่ยปากขอประลองกับเจ้าหลินหลง ซึ่งตอนนี้เขามีพลังฝึกตนสูงที่สุดในบรรดาสี่ยอดอัจฉริยะ และเจ้าหลินหลงกลับเห็นว่านางเพิ่งต่อสู้มา แม้เขาจะชนะก็ไม่ยุติธรรม ชิวเมิ่งหยูยิ้มและไม่ปฏิเสธ นางจึงขอไปพักสักครู่ นั่นทำให้เจ้าหลินหลงต้องหาผู้อื่นมาประลองกับตนไปก่อน และคนที่ใจกล้าพอที่จะมาขอประลองกับเขาก็คือชิวหลิง แต่ในทุกการโจมตีของชิวหลินไม่สามารถแตะได้แม้กระทั่งชายเสื้อของอีกฝ่าย ฟุบ ร่างของเจ้าหลินหลงหายไปจากสายตาของเขาอย่างกระทันหัน เปรี้ยง เสียงปะทะดังสนั่นระเบิดขึ้น ร่างของชิวหลินนิ่งงัน แขนของเขาไม่อาจขยับได้อีกแล้ว ที่เบื้องหลังของชิวหลิน เจ้าหลินหลงวางมือข้างหนึ่งเอาไว้บนหัวไหล่ของอีกฝ่าย เมื่อชิวหลินไม่อาจขยับได้อีก เจ้าหลินหลงจึงถามหาว่ามีใครที่จะประลองกับเขาอีกไหม ในตอนนั้นเองเด็กหนุ่มขั้น 5 จากตระกูลชินขึ้นไปบนเวทีเพื่อขอประลอง และก็ถูกอีกฝ่ายเอาชนะได้ใน 3 กระบวนท่า จากนั้นเจ้าหลินหลงก็มองไปยังซินหวูเฮิง ที่ดวงตายังปิดสนิทไม่ได้ตอบรับใดๆจากเขาทั้งสิ้น และก็ ถึงเวลาของการประลองที่ใครหลายๆคนอยากจะดู นั่นก็คือการประลองระหว่างเจ้าหลินหลงกับชิวเมิ่งหยู ทั้งสองเข้าประทะกันบ่อยครั้งกลางอากาศ ทุกครั้งที่ปะทะกัน ชิวเมิ่งหยูใช้พลังของเจ้าหลินหลงในการดีดตัวให้ลอยสูงขึ้นไปทุกครั้ง ชิวเมิ่งหยูในตอนนี้นับได้ว่าเหนือกว่าซินทงแต่ด้อยกว่าเจ้าเฟิง วิชาเคลื่อนไหวของนางไม่ด้อยไปกว่าชิวชางอี้ ขณะเจ้าหลินหลงใช้วิชาย่างก้าวเงาจนถึงสุดขีดความสามารถก็ไม่ได้เปรียบ ผ่านไป 40 กระบวนท่า การโจมตีของเจ้าหลินหลงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากผ่านไป 50 กระบวนท่า เจ้าหลินหลงก็ใช้วิชาระดับสุดยอดของเขา ชิวเมิ่งหยูไม่อาจรับการโจมตีของอีกฝ่ายได้อีก นางแทบกระอักเลือดและพ่ายแพ้ไปในอีก 10 กระบวนท่าต่อมา ตอนนี้มีเพียงซินหวูเฮิงที่สามารถประลองกับเจ้าหลินหลงได้ ขณะที่ถามหาคนต่อไปที่จะประลองกับเขา ดวงตาของเจ้าหลินหลงก็จับจ้องไปยังร่างของซินหวูเฮิง ทำให้ผู้คนต่างเรียกร้อง ให้ซินหวูเฮิงออกมา เจ้าของชื่อก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างเยือกเย็น ไม่มีประโยชน์ เช่นคราวก่อน เพียง10กระบวนท่าเท่านั้น ซินหวูเฮิงมีอีกชื่อหนึ่งว่า10กระบวนท่า จนบัดนี้ยังไม่มีใครรับมือเขาได้มากกว่า10กระบวนท่าเลย ขณะนี้การชุมนุมได้เข้าสู่จุดที่เข้มข้นที่สุด ด้วยความเป็นห่วง ชิวเมิ่งหยูจึงเอ่ยเตือนเจ้าหลินหลงที่ได้ใช้พลังไปบ้างแล้ว ให้พักเสียก่อนจะดีกว่า เจ้าหลิงจึงกระโดดออกไปยังใจกลางลานประลอง พร้อมด้วยหอกของเขาเพื่อประลองก่อน ให้เจ้าหลินหลงได้พักสักนิด เจ้าหลิงคืออันดับที่7ในงานประลองจัดอันดับของพรรคเจ้า เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมงานชุมนุมครั้งนี้ แต่เจ้าหลินหลงได้ให้พื้นที่ของเจ้าเฟิงแก่เขา เขาจึงรู้สึกซาบซึ้งในตัวของเจ้าหลินหลง และต้องการที่จะช่วยเหลืออีกฝ่าย เจ้าหลินหลงเองก็ไม่ปฏิเสธความหวังดี เดินกลับไปยังกระโจมและเริ่มฟื้นฟูพลัง การประลองเริ่มขึ้น เจ้าหลิงทิ่มแทงหอกไปยังหัวไหล่ซ้ายของคู่ต่อสู้ แต่อีกฝ่ายกลับทำหน้าไร้อารมณ์ขณะที่ยกนิ้วหนึ่งนิ้วที่ดูแสนจะธรรมดา โจมตีเข้าที่จุดอ่อนของปลายหอกอย่างแม่นยำ พลังภายในไหลผ่านหอกเงินเข้าสู่ร่างของเจ้าหลิงจนกระอักเลือด หอกกระเด็นหลุดจากมือร่วงลงพื้น เจ้าหลิงพ่ายแพ้ให้กับนิ้วหนึ่งนิ้วในเสี้ยววินาที เจ้าเฟิงมองทุกอย่างด้วยตาซ้าย ทุกๆการเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย ดูจะธรรมดาและง่ายดาย แต่กลับสามารถโจมตีไปยังช่องว่างของเจ้าหลิงได้ราวกับอีกฝ่าย มีความสามารถเดียวกับดวงตาซ้ายของเขา นอกจากนั้นการโจมตีของซินหวูเฮิงราวกับเคลื่อนไหวไปตามอะไรบางอย่างที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา คล้ายคลึงกับการโจมตีของหญิงสาวในหุบเขาผู้นั้น เพื่อให้เจ้าหลินหลงได้ฟื้นฟูพลังอีกนิด เจ้าชิจึงกระโดดขึ้นไปบนลานประลอง ความแข็งแกร่งของเขาใกล้เคียงกับสี่ยอดอัจฉริยะที่สุด เขาจึงเป็นคนที่ดีที่สุดในการทดสอบพลังของซินหวูเฮิง ในที่สุดนิ้วและกำปั้นก็เข้าปะทะกัน แล้วนิ้วของซินหวูเฮิงกลับลากผ่านหมัดของอีกฝ่าย ร่างของเจ้าชิกระเด็นลอยออกไปพร้อมกับแขนที่ชาหนึบ แต่เขายังไม่แพ้ ทั้งสองแลกนิ้วและหมัดกัน3กระบวนท่า ซินหวูเฮิงไม่ขยับสักก้าว ขณะที่เจ้าชิเหงื่อออกไหลโชกและหายใจหอบ เมื่อเข้าสู่กระบวนท่าที่5อกและแขนของเจ้าชิก็เจ็บปวดจากการใช้การป้องกัน และแล้วกระบวนท่าที่6ซินหวูเฮิงก็ได้ใช้วิชาแข้งระดับกลางโจมตีเข้าที่แขนของเจ้าชิดังปัก เจ้าชิกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดและทรุดตัวลงกับพื้น ซินหวูเฮิงใช้เพียงวิชาระดับกลางในการเอาชนะเจ้าชิใน6กระบวนท่า หลังจากเจ้าชิแพ้ ตระกูลชิวก็ได้ส่งศิษย์ที่มีพรสวรรค์ออกมา 2-3 คน เพื่อที่จะหยั่งเชิงซินหวูเฮิง แต่ก็ไร้ประโยชน์ เจ้าเฟิงมองไปยังการประลองเบื้องหน้าแล้วสรุปได้ในที่สุดว่าซินหวูเฮิงฝึกวิชาระดับกลาง 5-6 วิชาจนกระทั่งเข้าสู่ขั้นสุดยอด ในเวลาเดียวกันบนต้นไม้ใกล้งานชุมนุม ปรากฏร่างสองร่างในชุดสีเงิน หลบซ่อนอยู่ภายในแมกไม้ โดยไม่มีใครในบรรดาอัจฉริยะหรือผู้ชม หรือแม้กระทั่งผู้อาวุโสรับรู้ถึงตัวตนของทั้งสอง พวกเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตัวตนของซินหวูเฮิง ซึ่งยังยืนทำหน้าไร้อารมณ์อยู่กลางลานประลอง เจ้าหลินหลงที่เข้าสู่สถานะสมบูรณ์พร้อมที่สุด ขึ้นไปบนลานประลอง เขาใช้ย่างก้าวเงาที่เข้าสู่ขั้นสุดยอดทำให้ซินหวูเฮิงพ่นลมหายใจออกก่อนที่จะค่อยๆปล่อยมือที่ไขว้หลังออกมา สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม การประลองก่อนหน้านี้ทั้งหมดเขาใช้เพียงนิ้วเดียว แต่คราวนี้เขาจะใช้มือทั้งสองข้าง ฟุบเปรี้ยง ฝ่ามือของเขากับร่างสีทองวาดไปยังแผ่นหลังของซินหวูเฮิงอย่างรวดเร็ว แต่อีกฝ่ายก็หลบได้ทัน ด้วยการถดร่างท่อนบนไปเพียงเล็กน้อย ทุกอย่างเป็นไปตามที่เจ้าเฟิงคาดไว้ วิชาเคลื่อนไหวของเจ้าหลินหลงไม่มีผลอันใดเลยกับซินหวูเฮิง